อินนัลฮัมดุลิลลาห์ นะห์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินซุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอามาลินา มัยยะฮดิลลาห์ฟะลามุดิลละละวะมัยยุดลิล ฟะลาฮาดิยะละ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อิลาฮุลอาววะลีนวัลอาคิรินวะอัชฮะดูอันนะนบียะนามุฮัมมัดอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮักลิยุซฮิเราะฮูอะลาดีนิกุลลิฮิวะลากะลิฮัลกาฟิรูน อุศ็อลลีวะอุซัลลิมอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิฟะมันตะบิฮุมอิลายอมิดดีนอัมมาบะดุ ยะกูลฮักกะตะบารักวะตะอาลาฟีมุฮกะมินกิตาบอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัซกุรูนีอัซกุรกุมวะกาละไอดัน วัสกุรูวัสกุรุร็อบบะกะฟีนัฟซิกะตะดัรรุอวะคีฟะตันดูนัจยะมินัลกอลิบิลกุดูวิวัลอาซอนวะลาตะกุนมินัลกอฟิริน พี่น้องผู้ศรัทธามั่นในอัลลอฮ์ทั้งหลายครับ อิตตะกิลละ อิตตะกิลละอิตตะกิลละ วันนี้เป็นวันศุกร์ เป็นอีดประจำสัปดาห์ ตรงกับวันที่ยี่สิบหกเดือนรอยับ ปฏิทินอิสลามหลังจากรอยับก็คือชะบาน หลังจากชะบานก็คือรอมฎอน เตรียมตัวเตรียมใจขอดุอา กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราได้รับบารักัตจากเดือนรอยับ บารักัตจากเดือนชะบาน แล้วก็ได้เข้าสู่เดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเดือนที่ประเสริฐที่สุด พี่น้องครับสังคมปัจจุบันนี้ ความวุ่นวายความปั่นป่วนเต็มไปหมด ทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศเรียกว่า เรานั่งดูนั่งฟังนั่งมองเห็นแล้วเครียด แล้วเราจะทำยังไงกับตัวเราเอง แล้วเราจะทำยังไงกับตัวเราเอง มีทางเดียวเข้าหาอัลลอฮ์ เข้าหาศาสนาของอัลลอฮ์ เรียนรู้เรื่องราวของศาสนาจะนำพาเรานั้นให้เราให้รอดพ้นแล้วก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งในดุนยา และก็อาคิเราะห์ เข้ากลับมาหาอัลลอฮ์เข้ามารักอัลลอฮ์ แล้วอัลลอฮ์ก็จะรักท่าน การที่ท่านจะการที่เราจะให้คนหนึ่งรักเราเราต้องรักเขาก่อน เช่นเดียวกันการที่เราจะให้อัลลอฮ์รักเรานั้นเราต้องรักอัลลอฮ์ก่อน อัลลอฮ์บอกว่าไงครับฟัสกูรูนีอัสกุรกุม พวกท่านทั้งหลายจงรำลึกถึงฉัน แล้วฉันก็จะรำลึกถึงท่าน เรารำลึกถึงอัลลอฮ์มากน้อยขนาดไหน วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเราให้กับอัลลอฮ์มากน้อยขนาดไหนลองคิดพิจารณา ลองคิดพิจารณานะครับอัลลอฮ์รักเรา เรารักอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะรักเราและในเมื่อถ้าหากว่าอัลลอฮ์รักเราแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่าวัซกุรร็อบบะกะฟีนัฟซิกะตะดัรรุอันวะคีฟะตันดูนัลยะฮ์ จงรำลึกถึงอัลลอฮ์ อัลลอฮ์สั่งเสียเลยนะ บอกกับบ่าวทุกๆคน บอกกับผมบอกกับพวกท่านทุกๆคนน่ะให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ การรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นมีหลายอย่างหนึ่งซิกรุลลอฮ์ พี่น้องก็ซิกรุลลอฮ์กันอยู่แล้วแหละนะครับสองอ่านกุรอาน สามดุอาสี่ขออภัยโทษห้า ขอมอบหมายกับพระองค์ทุกๆอย่างนี่เขาเรียกว่าซิกรุลลอฮ์ และซิกรุลลอฮ์ยังไงล่ะพี่น้อง ตั้งวง ฮาลากอต ส่งเสียงดัง อย่างนั้นหรือเปล่า มาดูมาดูอัลลอฮ์บอกวิธีการรำลึกถึงพระองค์ วิธีการรำลึกถึงพระองค์นะครับวัสกุรุวัสกุรรับบะกะฟีนัฟซิกะตะดอรุอัน ตะดอรุอันก็หมายถึงว่านอบน้อม ถ่อมตน นอบน้อมถ่อมตนออกมาจากใจ การรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นน่ะมันต้องออกมาจากใจ ขอบคุณอัลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์คือการขอบคุณอัลลอฮ์นั่นเองคีฟะตันคีฟะตันก็กลัว ทั้งกลัวทั้งหวัง เราจะต้องหวังด้วยหวังในความเมตตาแล้วก็กลัวในการลงโทษนี่คือคือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ดูนัดยะไม่ต้องตะโกนไม่ต้องโวยวายไม่ต้องฮาลากาตไม่ต้อง ตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อน นะครับ มินัลกาลิบิลวูดูวิลวะอัสวัลอาซอนทั้งตั้งแต่ตอนเช้า จนกระทั่งถึงตอนเย็นเรื่องแต่นั่นเรื่องตั้งแต่ตั้งซุโบฮ์มาจนกระทั่งถึงเย็น หรือพูดในในหนึ่งก็คือทั้งวันถ้ามีเวลาว่างให้ลึกลำลึกถึงอัลลอฮ์ ให้มีถ้ามีเวลาว่างให้ลำลึกถึงอัลลอฮ์นะครับทั้งใน วะลาตะกุนมีนันกอฟิรินอัลลอฮ์ทิ้งท้าย อายะว่าอย่าเป็นคนที่เผลอเลอ อย่าเป็นคนที่หลงลืมอย่าเป็นคนที่ไม่ลำลึกถึงอัลลอฮ์ถ้าไม่ลำลึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะไม่ลำลึกถึงเรา ยามทุกข์ยามสุขยามไม่สบายยามเครียดยามเศร้าใจ ถ้าไม่ลำลึกถึงอัลลอฮ์ยามยามต่างๆแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็ไม่ลำลึกถึงเราไม่ให้ทางออกกับเราไม่ช่วยเหลือเราเพราะฉะนั้นจะต้องรักอัลลอฮ์ก่อนรำลึกถึงอัลลอฮ์ก่อนนะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่ามาซะลุลลซียัซกุร็อบบะฮูวัลลซีนะลายัซกุร็อบบะฮูมาซะลุลฮัยยุลวัลมัยยิต ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบเปยคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์กับคนที่ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์ไม่เคยกล่าวซิกรุลลอฮ์เลยไม่เคยสรรเสริญอัลลอฮ์เลยไม่เคยขอบคุณอัลลอฮ์เลยไม่เคยขอดุอาต่ออัลลอฮ์เลยนะ ท่านรอซูลบอกมาซาลุลลซีนะยัซกุรุร็อบบะฮูวัลลซีนะลายัซกุรุร็อบบะฮูผู้ที่ไม่ผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์กับผู้ที่ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์นะเปรียบเสมือนไฮยุนบันไมยิต คนตายกับคนเป็นคนเป็นกับคนตายนะ คนที่นั่งอยู่ตรงนี้มีทั้งเป็นและก็ตายนะครับพี่น้อง คนเป็นก็คือคือคนรำลึกถึงอัลลอฮ์เป็นประจำเป็นประจำ เป็นประจำ ส่วนคนที่ไม่เคยรำลึกถึงอัลลอฮ์เลยเนี่ยสุเหร่าก็ไม่เข้า อ่านกุรอานก็ไม่อ่านดุอาก็ไม่เคยขอซิกรุลลอฮ์ก็ไม่เคยกล่าวสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนกับ มีชีวิตแต่ไม่มีดวงวิญญาณ มีชีวิตเดินได้แต่ไม่มีดวงวิญญาณ แต่คนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์น่ะเขามีทั้งชีวิตแล้วก็มีทั้งดวงวิญญาณ พี่น้องครับคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยนะครับเขาจะมีแต่บารักัต ไม่เชื่อลองดู ลองสักอาทิตย์หนึ่ง รำลึกถึงอัลลอฮ์ทั้งอาทิตย์น่ะ นะครับลองลองลองดูลองดูลองดูนะครับ จะมีความมีบารักัตกับชีวิตจะมีความปลอดภัยกับชีวิตและก็จะได้รับความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ ในทางตรงกันข้าม คนที่ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์อย่าได้หวังได้รับบารักัตในชีวิตเลยมีเท่าไหร่ก็หมดมีเท่าไหร่ก็หมดทรัพย์ก็ไม่มีบารักัตชีวิตก็ไม่มีบารักัต ชีวิตไม่มีบารักัตหมายความว่าไงพี่น้อง สังกตาย ชีวิตของคนคนหนึ่งที่สังกตายกับชีวิต มีเรือนร่างแต่ไม่ได้มีความสุขในชีวิตมีเงินมีทองแต่ไม่ได้มีความสุขกับเงินทอง พี่น้องก็ลองไปคิดดู นะครับก็ไปคิดดูนะครับบ้านที่รำลึกถึงอัลลอฮ์บ้านนั้นจะมีบารักัตบ้านนั้นจะมีแต่ความสุขบ้านนั้นจะมีแต่ความมีแต่ความมีแต่การคุ้มครองจากอัลลอฮ์เช่นเดียวกันในทางตรงข้ามถ้าบ้านนั้นไม่มีละหมาดบ้านนั้นไม่มีการอ่านกุรอานบ้านนั้นไม่มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์บ้านนั้นไม่มีการเตือนเรื่องความดีแล้วก็ห้ามปรามกันเรื่องความชั่วบ้านนั้นนบีบอกเหมือนกับกุโบร์ เหมือนกับหลุมฝังศพ เหมือนกับความมืดมิด กุโบร์ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ลึกรำลึกถึงอัลลอฮ์อุสกุรอุสอุสกุรูนีอัสกุรกุมจงรำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ก็จะรำลึกถึงท่าน พี่น้องครับ ในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มีแบบอย่างของการรำลึกถึงอัลลอฮ์ มีแบบอย่างของการรำลึกถึงอัลลอฮ์และในหลังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตายจากไปไม่นานก็มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์แต่เป็นรูปที่เพี้ยนเพี้ยน แต่มีเป็นรูปที่เพี้ยนเพี้ยน รายงานโดยอบูมูซาอัสอารีเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง วันหนึ่งได้เดินผ่านมัสยิด เห็นในมัสยิดนั้น เป็นยะมออะห์ ยะมออะห์ละห้าหกคนเจ็ดแปดคนสิบคนนั่งเป็นวงนั่นเป็นวงฮาลากาตนะฮะ แล้วก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่า ซิกรุลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์ เสียงดังๆให้ดังเข้าไปอีก เหมือนที่กับพี่น้องได้เห็นฮาลากาตต่างๆที่ออกยูทูบเนี่ยนะทั้งโยกทั้งเต้นทั้งอะไรเนี่ย เป็นอย่างนั้นเลย เสร็จแล้วอบูมูซาเห็นว่านี่มันไม่ใช่แบบอย่างที่นบีเคยบอกนี่ นี่ไม่ใช่แบบอย่างที่นบีเคยสอนนี่ ท่านก็เป็นแค่ซอฮาบะห์ลูกซอฮาบะห์ไม่ใช่ซอฮาบะห์อาวุโสเหมือนกับซอฮาบะห์ท่านอื่นๆ ก็ไปหาอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนบีตายไปแล้วนะไปหาอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดไปบอกเรื่องราว ไปบอกอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดมานี่หน่อยสิท่าน มาดูอะไรหน่อยฉันเห็นแล้วมันแปลกนบีไม่ทำซอฮาบะห์ไม่ทำ แต่หลังจากนบีจากไปไม่นานมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้ว อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดก็ไป ไปครับไปไปเจอ เจอจริงๆอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดทั้งเห็นทั้งเจอที่มือก็มีลูกซิบฮะซิบฮะเนี่ย พี่น้องทราบไหมว่าซิบฮะด้วยกับลูกปักลูกไอ้นั่นน่ะนะกับซิบฮะด้วยกันเนี่ย ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อันนี้ละเป็นจะเป็นพยานให้กับท่านนิ้วของท่านน่ะจะเป็นพยานให้กับท่าน ในวันที่กลับไปหาอัลลอฮ์ว่านิ้วไหนนับเท่าไหร่นับเยอะเท่าไหร่เนี่ย ถูกเนี่ยเพราะฉะนั้นซิบฮานี่เพิ่งจะเกิดขึ้นกลับไปหาตัวบทแล้วศาสนาจะบริสุทธิ์ผุดผ่อง อับดุลลอฮ์อิสมัสอูดก็ไปถึงปุ๊บ ก็บอกว่าพวกท่านทำอะไรกันเนี่ยนบีไม่เคยทำเราซอฮาบะห์ไม่เคยทำนบีเพิ่งจะจากท่านไปไม่นานนี่เองเนี่ยเสื้อยังไม่ทั้งเปียกเลยเนี่ย ท่านทำอะไรขึ้นมาเนี่ย ท่านทำอะไรกันขึ้นมาเนี่ย ก็มันดีนี่ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด ก็มันดีนี่ ก็มันดีนี่ใช่ไหมเขาพูดไปไงก็มันดีนี่ ก็มันดีนี่ นะครับก็มันดีมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วท่านอิบอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดก็พูดกันว่ากี่อย่างแล้วล่ะที่ว่าคิดว่ามันดีแต่ที่แท้จริงนั้นมันผิด มันไม่ได้ใช่มันมันไม่ได้ผลบุญกี่อย่างแล้วล่ะที่ท่านคิดว่ามันดีน่ะ ในสิ่งที่นบีไม่ได้ทำเนี่ย ในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ได้ใช้เนี่ย มันดีนี่อ่านกุรอานมันดีนี่แต่อ่านที่ไหนอ่ะ เนี่ยแหละ นี่แหละครับพี่น้อง เราท่านอิบนุอับดุลลอฮ์อิสมัสอูดพูดมาว่าไง ก็บอกว่ากี่อย่างแล้วล่ะที่พวกท่านคิดว่ามันดีแต่ที่จริงแล้วมันผิดและไม่ได้รับความดี ทำไมล่ะก็เพราะนบีไม่ทำรอซูลไม่ทำ แต่ท่านทำเนี่ย ใครจะรับรองท่าน และยิ่งเราทำขึ้นมาเนี่ยนะเท่าเรากับเรานั้นอุตริทำในสิ่งที่ศาสนาไม่ได้ใช้ ท่านอบูมูซาอันอัสอารีก็เช่นเดียวกัน อันนี้เหตุการณ์จริงๆท่านได้ร่วมออกสงครามกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสงครามคอยบัต หลังจากเสร็จสิ้นสงครามแล้วเนี่ย ฝ่าย muslim เป็นฝ่ายที่รับชนะนบีและเหล่าซอฮาบะห์และก็พลทหารก็จะกลับมาดีนะ ระหว่างทางก็ลงพักผ่อนที่หุบเขาหุบเขาหนึ่ง ระหว่างทางเสร็จแล้ว พักผ่อนเสร็จแล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็อัลลอฮฺอักบัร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  ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาเสียงดังจากเสียงค่อยๆเสียงค่อยๆก็กลายเป็นเสียงดังนบีอยู่ตรงนั้นพอดีเลยนบีบอกไงว่ายาอัยยูฮันนัส โอพี่น้องทั้งหลายเอ๋ย เอรฟาอู เอเอรบาอูอาลาอัมฟูซิกุม เผาๆหน่อย เบาๆหน่อยไม่ต้องถึงขั้นนี้หรอก ยกเสียงดังอย่างเงี้ยไม่ต้องถึงขั้นนี้หรอกอินนะกุมลาตะดอูลาตะดอูนะอัซัม พวกท่านทั้งหลายไม่ได้วิงวอนขอหรือไม่ได้ซิกรุลลอฮ์หรือได้ ขอต่อขอกับคนที่ขอกับสิ่งที่หนวกหรอกนะ ซิกรุลลอฮ์เนี่ยรำลึกถึงอัลลอฮ์พระองค์น่ะไม่ได้หนวกแล้วนะ ไม่ได้ใบ้ไม่ได้หนวกแล้วนะ แล้วก็วะลากออิบุนแล้วก็ไม่ได้คนไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้นะอัลลอฮ์น่ะเดชานุภาพอยู่กับเราไม่ว่าเราจะอยู่ไหนพระองค์อยู่กับเราไม่ได้หนวก พระองค์ และนบีบอกว่าไงครับอินนะกุมตะดอูซามีอันกอรีบัน ท่านกำลังเรียกร้อง วิงวอนขอกับผู้ที่ได้ยินและผู้นั้นก็อยู่กับอยู่ใกล้ๆท่านด้วยว่าฮัวมาอากุมอยู่กับท่าน ซิกรุลลอฮ์เป็นสิ่งที่ดี ซิกรุลลอฮ์เป็นอิบาดะห์ที่ง่าย และก็ประเสริฐและก็มีผลบุญแต่วิธีการซิกรุลลอฮ์น่ะ นัฟซีนัฟซีตัวใครตัวมัน ค่อยๆเบาๆอยู่ในมัสยิดก็ซิกรุลลอฮ์ได้ นั่งอยู่ในรถก็ซิกรุลลอฮ์ได้ อยู่ในบ้านก็นั่งซิกรุลลอฮ์ได้เบาๆ ไม่ใช่มาจับเป็นกลุ่มไม่ใช่จับเป็นยามะอแล้วก็ออกไมค์เสียงดัง อันนี้ไม่มีแบบอย่าง ไม่ใช่แบบอย่างของนบี และก็ไม่ใช่แบบอย่างของเหล่าซอฮาบะห์ อิบนุมัสอูดบอกว่าไงมา นบีเพิ่งจะจากท่านไปไม่นานเนี่ยนะท่านทำแล้วหรือ และเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราปัจจุบันนี้มากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นซิกรุลลอฮ์ ได้อะไรบ้าง ผลของการซิกรุลลอฮ์นะพี่น้องหัวใจจะสงบ ไม่เชื่อลองเอาไปใช้สักอาทิตย์หนึ่ง ไม่ใช่ผมบอกนบีบอก กุรอานพูดอะลาบิซิกริลลาฮิตัดมาอินกุรูบ ไม่ใช่หรือการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นทำให้หัวใจของท่านนั้นสงบ ซิกรุลลอฮ์มีหลายประโยคมีหลายอย่างมีอะไร ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อีกหลายๆสำนวนอีกหลายๆอย่าง หัวใจจะสงบเพราะคำซิกรุลลอฮ์น่ะคือการสรรเสริญพระองค์สดุดีพระองค์บ่าวสดุดีพระผู้เป็นเจ้าและพระผู้เป็นเจ้านั้นจะไม่ตอบรับการสดุดีของบ่าวกันนั้นหรือ หัวใจจะสงบ หัวใจจะมีนูรใบหน้าจะมีนูรลองดูสิครับพี่น้องคนที่ซิกรุลลอฮ์ประจำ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 กับไอ้คนที่ไม่ซิกรุลลอฮ์หน้าตาไม่คนหน้าตาคนละอย่างกันเลย มีนูรมนุษย์มันออกมาเอง ไม่ใช่ไปต้องไปทำหรอกครับนูรมันออกมาเอง เพราะเลือดเนื้อ ดวงวิญญาณของเขานั้นเต็มไปด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์จิตใจมันจึงสงบแล้วก็ออกมาจากทางด้าน ดวงวิญญาณนะครับเสร็จแล้วรู้ไหมว่าซิกรุลลอฮ์เป็นเกราะป้องกันชัยฏอน เกราะป้องกันชัยฏอนนะครับ และคนคันคนที่ซิกรุลลอฮ์เนี่ยนะครับพี่น้อง เขาจะอยู่กับอัลลอฮ์เขาอยู่กับอัลลอฮ์ตลอดเวลาและอัลลอฮ์ก็จะอยู่กับเขา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยอัลลอฮ์จะอยู่กับเขา อยู่ในที่นี้ไม่ใช่ว่าพระองค์ลงมาอยู่กับท่านนะครับเดชานุภาพของพระองค์คอยที่จะปกปักท่านช่วยเหลือท่าน ซิกรุลลอฮ์ลบล้างบาปต่างๆลบล้างบาปต่างๆนะครับและซิกรุลลอฮ์เป็นหนึ่งที่จะคอยเป็นงานที่ดีจะมาหาท่านจะมาคอยอยู่กับท่าน ข้างหนึ่งของ ของร่างกายของท่านในกุโบร์ และซิกรุลลอฮ์เนี่ยนะครับเป็นโล่เป็นโล่ป้องกันท่านในวันกิยามะห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซิกรุลลอฮ์ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ ราคาของมัน คุณค่าของมันมากมายเหลือเกินกาลิมาตาน คอฟีฟาตานฟินมีซาน สกีลาตานสกีลาตาน กาลิมาตานคอฟีฟาตานฟินมีฟินฟินลิซานวะสกีลาตานฟินมีซานวะฮะบีบะตานอิลัรเราะห์มาน คำสองคำ พูดไม่ยาก แต่ช่างหนัก เป็นที่รักของพระผู้ทรงเมตตาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺรักนะครับ คำสองคำที่ว่าไว้ก็คือก็คือซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮี ซุบฮานัลลอฮิลอาซีมซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮีซุบฮานัลลอฮิลอาซีมใช้ประจำใช้ประจำ เรายอมเรายอมซีโรราบกับพระผู้ทรงสร้างเรายอมซีโรราบกับพระเจ้าแน่นอนเหลือเกินพระเจ้านั้นจะต้องรักเราแน่นอน นะครับจะต้องรักเราแน่นอนกันกาลิมาตานคอฟีฟาตานฟิลลิซาน วาสกีลาตานฟินมีซานวะฮะบีบะตานอิลัรเราะห์มานคำสองคำพูดง่ายตาช่างตาช่างหนักเป็นที่รักของอัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮีซุบฮานัลลอฮิลอาซิม ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮีซุบฮานัลลอฮิลอาซิม อยู่ว่างๆนั่งรถไป อยู่คนเดียว และพี่น้องจะมีความรู้สึกว่าจิตใจพี่น้องน่ะไอ้ความวุ่นวุ่นวายหรือว่าวุ่นเนี่ยนะมันจะสงบ ปัญหาในบ้านปัญหานอกบ้านปัญหาที่ทำงานปัญหาที่นู่นปัญหาที่นี่ ลองเอายาตัวนี้เข้าไปแก้พี่น้อง อาจจะ สบายขึ้นแล้วก็สบายขึ้น มีอีกดุอาต้นอีกดุอาหนึ่งนะครับอีกมีอีกดุอาหนึ่ง อันนี้เป็นไซยิดุดดุอาเลยไซยิดุนอิสติกฟาร์เลย พี่น้องท่านท่องกันได้ไหม ท่องกันได้ไหม เรายอมรับเรายอมศิโรราบ และพระองค์จะไม่เมตตาเราหรือเราทำได้แค่นี้ ดุอาต้นนี้มีว่าอัลลอฮุมะอันตะร็อบบีพี่น้องท่องได้ พระองค์คือพระเจ้าของฉัน ลาอิลาฮะอิลลาอันตะ ยอมศิโรราบนะเรายอม พระองค์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์คอลักตะนีพระองค์สร้างฉันยอมรับยอมศิโรราบ วานาอับดุกะ ฉันตัวฉันเนี่ยเป็นบ่าวพระองค์คือผู้ทรงสร้าง วะอินวะอานะอาลาอะฮดิกะวะวะดิกะฉันอยู่บนพันธสัญญาระหว่างฉันกับพระองค์พระองค์ใช้อะไรฉันฉันก็ทำ พระองค์ใช้อะไรฉันฉันก็ทำ มัสตะตอตุ ตามกำลังความสามารถที่จะทำฉันท่านจะทำได้ วะอูซุบิกะมินชัรริมาซอนะตุฉันขอความคุ้มครองจากพระองค์ ให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายที่ฉันทำมาในอดีตวะอบูอูละกะบิเนียมาติกะอะลัยยะ ยอมสลิโรยอมศิโรราบยอมสารภาพว่าพระองค์นั้นคือผู้ทรงประทานเนียมัตต่างๆให้กับฉันตั้งแต่ฉันเกิดมาจนกระทั่งบัดนี้แล้วก็จะประทานให้ฉันอีกมากมายข้างหน้า วะอบูอุละกะ วะอบูอุละกะบิซัมบีฟักฟิรลีฟะอินนะฮูลายักฟิรุซุนูบะอิลลาอันตะและฉันยอมศิโรราบ ฉันยอมศิโรราบในความผิดของฉันเนี่ย ไม่มีใครที่จะอภัยโทษบาปของฉันได้จะใหญ่ขนาดไหนจะมากขนาดไหนพระองค์นั้นผู้ทรงอภัยโทษแล้วก็ไม่มีใครจะอภัยโทษได้นอกจากพระองค์ เอาไปอ่านเอาไปท่องไปสารภาพกับอัลลอฮ์และท่านจะเป็นผู้บริสุทธิ์จะจากอัลลอฮ์ไปเมื่อไหร่เราก็ปราศจากไปด้วยไม่มีบาปอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลินมุสลิมีนมินกุลตัมอุดอูร็อบบะกุมอินนะฮูฮุวะกอฟูรุรเราะฮีม